โอเคนะครับ ก็เป็นวิธีวิธีการดาวน์โหลดนะครับบัดดี้บัดดี้ก็เข้ามาตรงที่ลิงก์ที่ส่งให้นะครับ เนี่ยลิงก์คลิกเข้ามาเลยครับ อ่าพอคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้นะครับเขาก็จะให้สมัคร ถ้าเรายังไม่มีรหัส ไอ ดี เราก็สมัครไปก่อน ส่วนเขาได้รหัสไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จำไว้ในระบบเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปปุ๊บ ถ้าเราได้รหัสมาแล้วนะ ก็เข้าระบบมานะครับ ก็กดพิมพ์ตรงนี้นะครับ กลุ่มสาระ แล้วเราก็เลื่อนไปที่สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ดูระดับชั้น อ่า ป หก เนาะ ป หก ก็เลื่อนมาตรงป หก นะครับ แล้วก็มากดคลิกคำว่าค้นหา ก็ค้นหาเข้าไปครับ ปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาสมมุติว่าอยากได้วิชาสังคมเนาะ ก็คลิก สังคมเข้าไป แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ มันจะเป็นเนี่ยแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปปุ๊บนะ เนี่ยนะครับ ระบบมันจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ใหญ่นะครับ ซึ่งขนาดมันก็ขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตเราช้ามันก็จะโหลดนาน แล้วพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีหมดเลยตั้งแต่ แผนที่หนึ่งยันแผนสุดท้ายทั้งปีทั้งเทอมเลยครับ ก็จะอยู่ที่นี่ แต่ถ้าเขาจะแยกส่งเป็นไฟล์ให้นะครับ แต่ละไฟล์มันก็ใช้เวลานานเนาะ นะครับ แล้วก็มี PowerPoint นะครับ มี PowerPoint นำเสนอด้วย ก็จะเป็น อ่า เราฉายใส่โปรเจคเตอร์ หรือ ฉายใส่ทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เปิดแผนสอนไปด้วย แล้วก็ฉายใส่จอทีวีไปด้วยก็ได้นะครับ ก็ใช้ได้หมด เพราะว่าทางโรงเรียนใช้เป็นแบบของพวนะครับ สำนักพิมพ์พว เนาะ เราสำนักพิมพ์เขาก็จะมีแผนการจัดการเรียนรู้ให้นะครับ เราก็เข้าไปตามลิงก์ได้เลย สำหรับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็สมัครให้ สมัครขอใช้สำหรับคุณครู สมัครขอ ไอ ดี รหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ามาตามที่บอกก่อนหน้า ก็ได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ โอเคครับ